สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่ วันนี้ก็จะพามาดูแฟนซีนะครับแฟนซีสายคารมนะครับ ขาวล้วน มีทั้งขาวล้วนแล้วก็เกล็ดแก้ว ครับ ก็ตามสีเลยนะครับก็ พวกนี้นะครับจะเป็นพวกสายคารมครับบางตัวก็คูอ่างนะครับแต่ก็ต้องลุ้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แยก นะครับตอนนี้มีอยู่กรงรวมนะครับกรงรวมก็ ราคาต่างกันนะครับ ก็สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับชื่นชอบนะครับก็ติดต่อผมมาดูนะครับก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปครับ0973035103นะครับ ก็บ่าวเจนะครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ อยู่อำเภอศรีขอรภูนะครับก็ใครที่อยากได้นะครับมีหลายชนิดอยู่นกนะครับมีทั้ง แฟนซีต่อดินแล้วก็เขาแขกนะครับเยอะอยู่นะครับก็ใครสนใจ นะครับก็ลองติดต่อมาคุยกันได้นะครับส่วนมากผมจะ ให้เบอร์โทรไว้นะครับผมไม่ค่อยมีเวลาไปตอบแชทนะครับให้ใครที่สนใจโทรมาสอบถามได้เลย นะครับอาจจะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับยังไม่ลืมกันนะครับยังอยากดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่ นะครับอายุดีนะครับอายุดีพวกนี้ก็สามารถไปเทียบจับคู่ได้เลยนะครับนะ จับคู่ได้เลย นะครับใครที่อยากได้แบบคู่นะครับจับคู่ไปได้เลย นะครับ นะ ท่านใดสั่ง2คู่นะครับผมแถมมือปืน1คู่นะครับให้ไปทำเลย นะครับโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับใครสั่ง2คู่ นะครับ สีอะไรก็ได้นะครับหรือว่าเป็นนกอะไรก็ได้นะครับจะเป็นนกต่อดินนะครับ2คู่ผมให้มือปืนไป1คู่ครับแถมให้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะโปรโมชั่นนะครับก่อนปีใหม่นะครับ นะก็ยังพอมีแบ่งอยู่นะครับถ้าใครชอบก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับได้ลิงก์ด้านล่างนะครับแถมให้มือปืน1คู่นะครับ ฟรีๆนะครับ ค่าส่งนะครับค่าส่งก็อยู่ที่500นะครับภาคอีสาน นะครับนะกรุงเทพมหานครก็500ส่วนภาคใต้ก็จะ500ภาคใต้จะเป็น 1,000 นะครับ นะประมาณนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ